ผมแวะลาแม่ พ่อ แล้วก็สถูปเซิดโนรา แล้วก็เริ่มต้นออกเดินทาง
ผมเป็นศิษย์จำจิตหมดทุกคำ แต่มาทำเสียให้เพื่อน ไม่เหมือนครู อันแผ่นดินเมืองไทยนาสมัยนี้ อำนาจที่สำเนาได้ยินหู
ใครอะ มาจากไหนอะ
กูเป็นพราน กูรอสูมานานแล้ว กูจะถ่ายทอดวิชาโนราอันแท้จริงให้มึง มา ตามกูมา มา ตามกูมา
ผมกลัวแทบตาย อยากจะวิ่งหนี แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดผมให้ตามติดไป ให้ผมเข้าไปถึงโลกอีกโลกหนึ่ง โลกที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน
ผู้พรานท่ากัน
อ๋อ เดิน ต่อไปมึงต้องเดินตามหลังกูทุกก้าว
ผู้พราน ขอพักก่อนได้ไหม
ไอ้ไรแค่นี้ก็เหนื่อยได้แล้ว หนทางยังไกลเลย เดินมา เอากินน้ำเดียว
ลุง นี่มันน้ำตาลนี่ ลุงเอามาจากไหนอ่ะ เล็กเดียวเมื่อลุงตักน้ำในลำธารหรอก
ไอ้ที่มึงถืออยู่อันบอกตาล น้ำเปล่าๆลิ้นมึงเพี้ยนแล้ว เราเป็นพลาน เราก็อ่านจากแม่ธรณี เราก็ชีวิตจากสัตว์เพื่อยังชีพ เราสัญญาว่า วันหนึ่งร่างกายของเราจะคืนให้กับพื้นดิน และสรรพสัตว์ทั้งปวง
ครูบ้าน ครูบ้าน ครูบ้าน
กูอยู่นี่ เรียกกูซอย มึงว่ามึงลงคนเดียวกูกันลงนี่กูก็ขึ้นหน้าวันอยู่นี่ เลยไปทางไหน มาทางนี้ตามมา เอากินข้าวเดียว
ครูบ้าน ผมไม่ไหวแล้ว
เออกินกันไปจ้ะ ไม่แบบนี้กินตั้งเดียวก็ให้ มึงเล่เวลาน้ำชนกับฟ้า เวลากลางคืน ชนกับกลางวัน มึงเล่ให้ลึกเข้าไป ดูแม่คงคา กำลังรำกับแม่ธรณี แลก็ไปเจอภูเขา ว่าตัวมึงเอียดแค่ไหน ให้เขาเล่าเรื่องให้ฟัง
ครูพลาน ภูเขาเล่าให้ผมฟังว่า ตั้งแต่เขาเกิดอ่ะ ดินผุดขึ้นมา เป็นเกาะกลางเล แล้วก็ค่อยปิดตัวลงมา กลายเป็นแม่เลสาบ
แลเข้าไปในน้ำ ให้ถึงแม่คงคา แม่ธรณี แม่ศรีมาลา เป็นต้น
ครูพลาน ผมเห็นคนหญิงรำโนราอยู่เต็มเลเลย ถึงเขาถูกลอย ไปติดฝั่ง อยู่ที่ใต้ต้นม่วง ครูพลาน โนราตายายนี่ มันมีจริงไหมครู
มีจริงหรือไม่จริงไม่สำคัญ สำคัญว่า ถ้าเราเชื่อ ถ้าเราปฏิบัติต่อผู้คน ต้นไม้สายน้ำ สิ่งรอบตัวเราอย่างมีความเคารพ นี่แหละสำคัญกว่า มึงอย่าถือว่าเป็นตายายโนรา ต้องไปให้ถึงตายายยาน ไปให้ถึงตายายของวัน ดาว ฟ้า ดิน น้ำ ลม ไฟ ควังเราโนราคือการร่ายรำ โนราคือการเคลื่อนไหว อันเป็นอนิจจัง
ผมเข้าใจแล้ว เวลาผมวาดแขน เหวี่ยงขา ดาว วัน ต่างเคลื่อนไปพร้อมกับผม ใช่ โนราอยู่ที่ใจ
เวลามันเลือนหายไป ครูพรานผลักผมให้เดินทางผ่านหลากพื้นที่ผ่านหลายกาลเวลา เป็นการเดินทางในตัวเอง ผมพร้อมแล้ว ที่จะโบกบิน ผมย้อนกลับมาตามทางเดิม แต่โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีคำอำลา มีแต่หน้าที่ ครูพรานสั่งให้ผมเดินทางขึ้นเหนือต่อไป ด้วยใจที่เปิดกว้าง และจงหยุด เมื่อได้ยินเสียงเรียก หยุดรอ เรียนรู้ รอกระทั่งเสียงเรียกจากลุ่มเลมาถึง ครูพราน ผมขอยังไม่ขึ้นเหนือทันทีนะ ขอแวะเวียนลาแม่เลสาบก่อน
ผมเห็นโนราเสื่อม เลสาบตื้น ไม่มีปลา นาข้าวร้าง โหนดไม่มีคนขึ้น บ้านมีแต่คนแก่ๆ อยู่ ทุกอย่างกำลังสูญ
ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องมุ่งเข้าสู่เมืองใหญ่ เมืองหลวง แต่ขอทักทายกับพรรคพวกก่อน ไง เหล่าโนรายังอยู่ดีหรือ ฝากดูแลเลสาบแล้วก็โลมาบ้างนะ
อ้าวน้องครับ น้องมาหาใครครับ
ผมได้ยินเสียงปี่โนราครับ เสียงทับโนราก็เลยตามเข้ามาครับ
แล้ว มาจากไหนเนี่ย
ผมมาจาก ผมเป็นโนราครับ
แล้ว เป็นโนรานี่แสดงว่าต้องรำได้ใช่ไหม
ครับ
พี่กำลังหาเพลงโนราอยู่พอดีเดี๋ยวพี่เปิดเพลงให้น้องฟังแล้วก็เดี๋ยวน้องรำให้พี่ดูได้ไหม
ได้ครับ ตรงนี้
อ่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลย เพลงนี้ได้ปะ เดี๋ยวลองรำให้พี่ดูดิ เออ เฮ้ย รำสวยดีนี่หว่า เอางี้พี่เนี่ยทำกลุ่มละคร
พี่เขาชวนผมให้อยู่ทำงานด้วยกัน มีที่อยู่ที่กิน
ไปซ้ายไปข้างหลัง
ผมเปิดใจเรียนรู้
ขวา หน้า
แลกเปลี่ยนกับพวกเขา
ซ้ายหลัง เราพอยเท้าชี้เท้าเราเนี่ยนะ
โนราเราต้องเปิดใจให้กว้าง
ปลายเท้าเราเป็นปากกา งั้นวันนี้ก็โอกาสดีเนาะเราได้เจอกับนักรำโนราเนาะแล้วก็อยากให้หวานช่วยสาธิตท่ารำโนราเบื้องต้นเราจะได้ดูนะและหัดลองทำและสังเกตไม่ใช่แค่การก๊อปปี้ท่าการเลียนแบบท่าทางแต่เรากำลังจะดูว่าจุดกำเนิดแรงนะจากท่านี้ไปสู่ท่านี้ Dynamic Force อยู่ตรงไหนการเปลี่ยน balance เป็นยังไงเนาะ
ให้เคลียร์กับตัวเอง 1 2 3 4 คือถ้าจะเต้นก็คือไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวร่างกายไปเฉยๆ แต่ทุกการเคลื่อนไหวจริงๆแล้วมันมีส่วนที่จะลิงก์เข้าไปถึงที่จิตใจ ทุกครั้งที่เรา วาดมือออกไปเคลื่อนไหวออกไป มันจะมีผลไปที่จิตใจเสมอ
เวลาว่าง ผมมักคุยกับพี่ฐาน เรื่องโนรากับยุคสมัย พี่ฐานเตือนว่าระวังการปรับตัวให้เข้ากับสมัยใหม่ ต้องคงรากเหง้าไว้ให้ดี เราก็เลยลองทำและเปิดการแสดง
เลือกลำบนลานดิน แม้ไร้สิ้นแต่มีศักดิ์
ยายพี่ช่างขานัก หรือพี่รักแต่โนรา วัน
นวล นวลมาจากไหนอ่ะ เทือนมาได้เพื่อน
นวลเห็นวันในป้ายโฆษณา ถึงก็โทรทัศน์ นวลเลยตามมาแลวัน เล็กเดียววันลำสวยนะ คนในกรุงเทพ เขาคงชอบ ที่วันรำโนราแบบสมัยใหม่
ถึงนวลบายดีไหม
ตอนนี้นวลไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว คนที่นั่น เขาเอาเปรียบนวล มีแต่คนเห็นแก่ตัว แล้ววันนะ
วันกันตั้งแต่ออกจากบ้าน ก็ได้เร่ร่อนมาอยู่กรุงเทพ จนมาพบพีพีเขา ที่โรงละครนี้
วันรู้ไหม ว่าวันมาอยู่ที่เนียน วันได้เป็นดาราแล้วนะ
ไม่ วันนี้มาอยู่ที่นี่วันมาทำงาน แต่วันก็ยังเป็นโนรา ที่ถือพรหมจรรย์ นวล ไอ้ที่ว่าพื้นพรหมจรรย์น่ะ เฉพาะวันนะ วันถือคนเดียวนะ วันเป็นโนรา วันต้องบทเรียนตัดจบก่อน ไม่นั้นวันตัดมือไม่ขาด วันเป็นโนราแย่ไม่ได้ สำหรับนวลน่ะ เป็นมันเพลือเป็นพนัน
การมาถึงของนวลเป็นสัญญาณบางอย่าง ที่ทำให้ผมใคร่ครวญถึงตัวตน ถึงพื้นที่ และกาลเวลา ของโนรา
วันสัญญากับนวลนะ ว่าวันจะเป็นโนราใหญ่ให้ได้ นวลจะคอยเป็นกำลังใจให้วันนะ นวลจะไปแล้ว วันไม่ต้องตามนวลมานะ ถ้าถึงเวลาแล้ว นวลจะเป็นคนลอบมาหาวันเอง
ผมได้ยินแล้ว เสียงเรียกมันชัดเจน จากเลสาบ จากโนราโรงครู พิธีกรรม กายและใจผมพร้อมแล้ว ความสำเร็จชื่อเสียงมันจะมีความหมายอะไร เสียงนาฬิกา มันดังอยู่ตลอดเวลา มันผลักเราให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ไปกับยุคสมัยยังไม่มีอะไรหยุดยั้ง